สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูดอกซากุระตรง ใกล้ๆโรงงานที่ผมอยู่นะครับผมอยู่ใกล้ๆไม่ไกล ไปกัน นี่คือห้องผมนะ ห้องที่ผมอยู่ช่วงฝึกงาน
下へ参ります。
กดลิฟต์ลง ที่หอมีลิฟต์
1階でございます。
ลงมาชั้นหนึ่ง ประตูอัตโนมัติครับผม ที่จริง ไม่ต้องไปไกลก็ได้นะครับที่หน้าหอก็บานแล้ว สวย อันนี้ที่หน้าหอผมเลยดอกซากุระแล้วก็มีตรงนู้นอีกฝั่งนู้นที่บานแล้ว เฮ้ยผมลืมกุญแจรถจักรยาน เดี๋ยวนะผมขึ้นไปเอากุญแจรถจักรยานก่อน สวยๆ ได้กุญแจมาแล้วครับขึ้นไปเอามา ลืมกุญแจนะ เสียบตรงนี้ จึ๊บ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ รถจักรยานญี่ปุ่น เดี๋ยวผมใส่ ขาตั้งกล้องผมก่อนห้อยคอ ไปกันครับ จักรยานผมเป็นจักรยานบริษัทให้ ไปกัน บ้านเมืองเขาสะอาดมากครับ สุดยอดนะ ผมก็ทึ่งเหมือนกัน นี่ก็เป็นช่วงค่ำๆช่วงเย็นนะ นี่เป็นโรงงานผมนะ ผ่านโรงงาน วัวครับ อยู่ใกล้ๆครับผม ตรงที่ผมจะมานะ อยู่ตรงนี้ ผมว่าจะปั่นจักรยานข้าม แต่จะเป็นบางที่ครับที่มีสัญลักษณ์อันนี้เราต้องกดก่อน แต่ที่นี่มีเราก็ต้องกด มันก็จะนับเวลาถอยหลัง ให้เราข้ามถนน แต่วันทำงานนั้นผมมองออกมาบนหน้าต่างบนโรง ข้างบนโรงงานจากโรงงานผมอะผมเห็น ซากุระมันบาน อยู่ตรงนี้ แต่ไม่รู้วันนี้มันจะบานหรือเปล่า น่าจะบานไหมนะ แต่ว่าต้องลองเข้าไปดู จะบานไหมนะ ที่จอดจักรยาน เอ๊ะโอ้ยเหมือนจะไม่บานแล้ว โอ้รถไฟกำลังวิ่งเลยครับผม เดี๋ยวผมแกะกล้องออกก่อน นี่ เหมือนจะร่วง <laughs> ร่วงแล้วแต่ที่หน้าหอบานก่อนแต่ที่หน้าหอบานทีหลังที่นี่บานก่อน มันจะบานจนร่วงแล้วนะ บานแป๊บเดียว แต่นี่คือสวยมากดอกนี้ ว้าว สวย เอ๊ะ น่าถ่ายรูปอ่ะ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะ ดอกนี้สวยจริง มีน้อยแต่มันก็สวย <laughs> เอาจริงนะ มันมีน้อย แต่เดี๋ยวว่า เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนอื่น ว้าว สวย ดอกนี้สวย สวยปะ ใช้แอปถ่ายดีกว่า แอปนี้ ผมชอบใช้ถ่าย แต่ไม่ได้ซื้อเลย เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้แต่งภาพ เราไม่ได้แต่ง เราจะถ่ายรูปกัน โอ้ว้าว สวย สุดยอด สวยมากครับ โอ้ บอกเลยไม่ต้องไปไกล อยู่ใกล้ๆหอก็มีนะ ถ่ายรูปตัวเองยังไง ชาชิง ชาชิง เดี๋ยวผมขอลองถ่ายรูปตัวเองก่อนนะ อู้ สวย ดอกซากุระดอกนี้สวย สวย กล้องสวยนะ <laughs> ดอกซากุระสวย เอาล่ะนะ ข้างบนนี้ก็เป็นโรงงานผม โอ้ย ที่ผมมองจากข้างบนมาเห็นน่าจะเป็นตรงนี้แน่ สวยนะ มองมาเห็นเป็นสีชมพู แต่ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ครับเวลา จะใกล้ค่ำแล้ว ดอกนี้แน่เลยที่มองเห็น สวยมาก ดู สวยวะ โอ้ผมมองเห็นจากข้างบนตรงที่ผมทำงานนะครับผมจากบนโรงงานมา เป็นสีชมพูแบบสวย นี่เป็นเด็กญี่ปุ่น เข้ามาเล่นกีฬากันนะ นี่ก็เป็นที่นั่ง แต่ต้นเล็กๆนั้นนี่คือดอกสวยมากมีแต่ดอก แล้วก็สวยด้วยนะ นี่ก็เป็นที่นั่งคนพิการนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นที่นั่งแบบมันบำบัดได้บำบัดร่างกายได้ เขาจะมีวิธีให้ดูอยู่ เห็นปะ เป็นเสาสายไฟ สวยๆ ว้าว เสาสายไฟญี่ปุ่นคือ ได้มาตรฐานมากครับ สวยๆ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ สวยดีอ่ะ สวย ดูครับ ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถให้ด้วยนะเขาจะมีที่จอดรถด้วยสำหรับคนที่มาออกกำลังกายมาอะไร ถ่ายรูปตัวเองซะละ เห็นไหม สวยๆ ว้าวสวยจริง สวยสวยนะ แต่ผมชอบท้องฟ้าสวยดี เอาละเดี๋ยวผมขอนั่งพักสักครู่นะ มาครับผม มันก็จะมีทางเชื่อมต่อขึ้นมาข้างบนนะ อันนี้เป็นทางขึ้นเชื่อมต่อมาทางด้านบน หลังโรงงาน ดูครับเขาทำเป็นทางเดินด้วยนะ ทำเป็นทางเดินอย่างดี ให้คนมาเดินเล่น นี่ก็เป็นแม่น้ำญี่ปุ่น คือสะอาดมาก รถไฟสวยรถไฟมาแล้ว รถไฟสีแดง ทำทางเดินอย่างดีนะ นี่ก็จะเป็นสะพาน เนี่ยผม จะมีทางด่วนครับควบคุมเยอะมากทางด่วน ยิ่งไปกว่าทางด่วนก็ทางรถไฟสุดยอดเลย ข้างหน้าก็จะมีรถแมคโคร เขาก็จะคอยจกคอยขุดคลองให้ลอกคลองให้สะอาด นี่เป็นคลองที่เขาลอกแล้ว ว้าดู สะอาดมาก เป็นประเทศที่สะอาด ประตูระบายน้ำอันนี้เขายังไม่ได้ลอกครับผม เขาน่าจะลอกต่อมาจากทางนู้น ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะเล็กๆใกล้ๆโรงงาน ตรงนี้เป็นโรงเรียน เห็น ข้างหน้าเป็นโรงเรียน แต่มันจะมีดอกซากุระบานที่โรงเรียนนะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมพาไปดู ตอนนี้ยังไม่บาน อยู่แถวๆโรงเรียน กลับไปหารถจักรยานก่อน วันนี้ก็พามาเดินประมาณแค่นี้ครับผม ก็จะมืดค่ำแล้วนะ ผมก็จะได้เวลากลับห้องแล้ว น่าจะไม่ได้ไปไหนต่อแล้ว ช่วงนี้ประหยัดเงิน <laughs> ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไหนเลยครับผม เดี๋ยวก็จะมีแผนไปเที่ยว ช่วงปลายปีหรือปีหน้าก็จะมีแผนไปอยู่ ยังไงผมก็จะอัปเดต วิดีโอให้ดูเรื่อยๆ วันนี้ก็ขอแค่นี้เองครับผม ต้องขอกลับหอแล้ว บ๊ายบายครับ